จี้ยาตูอองสู้มั่งกลาอ่องฝานาเมื่อเอองอองถึงลูกลายปันอองถึงลานลายโจอ่องงามเย้าอ่องงามโตอ่องงามไวอองงาเจียมคุณพีคุณช่างคุณทรงขี่หไปน้ำเจ้าอองงาเจียมยักข้าผู้พายเท่าผัวไหลจ้าละอองงาเจียมโตลงจ้างไปงาไหวนา อ,องอาจเจียมองคุลีมาลาก,กาะใจสาหนุยามอ,องอาจเจียมเมจฉลามจอมมาหังอ,องอาเจียมงูย่างภายเขียวซอนเมื่อในนกก่ออัมหันลงหน้ากาก่าออัมหันหลงตรงไม่ก่ออําอหงเลียวฮักพะก่ออําอถูกลักต่อนีพะเก่ออําอถูกที่เสือหลง เหมือนในก็เป็นวันอย่าวันลงวันหงวันหาวันเพื่อนเอนานังมันหน่อลอดตรงวันเพื่อนเอนาสร้างเผิกสรงถึงเมือนหมกเชียวเฮิงกูตนอ้อนก่อหูผูกก่อฟึ่งพึ่งก่อห้องต่อ,อกโขงออกยอดเมียนก่อเมียนมืออาจิงตียาหอหลอดอาพี่ทำรรมาเจ็ดจามพีสางสัดก้นผอกข้อ้าเหมือนยองวันนํา ของแสงเพวันน้ำเป็นอาเลอาลาวันน้ำไลลจากปามิงมูปีนจักกะเลียกกู้สองเฮงหาปากหกสิบพาตัวหมูก็อ่ำจำั้น้ำก็อ่ำคุณคุณก็ณกอ่ำคองยืดเส้ต้องเผออำไหลหาลงนาเพออ่ำไลลเข้าหาไหลเปลี่ยนเจ้าเปลียนจอมเพิ่มถูกยอมเหมือนห้าง พิ่มถูกตั้งงาหักเธอรักเหลี่ยมเชมกากว่าก้าเธตัวเมตตอัลางเยกจกพลาลเยขันเตอะลางเยกขันพลาลเยหมื่นเงินจังฮลายนางกินนอนอยู่เจมปู่เจมปลาเจมยาเจมหมอนเจมลวนคนเท่าเอาเนกว่าวันตาเมื่อนาตามสิบเปิงเทเ้าห้าจามาซ่าสามสิบายสองอันไยกกาเก้าสิบไปหก เฮ่มันตกยานภาคอย่าปใเฮาเลยอยากเจอข้อเฮ็ดหน้าเฮาเลยเห็ดให้เฮามันเห็ดการเฮาอคืนเฮ่อใจเชือหนังเหลือนเฮ่อใจเหมือนหนังลาวเฮ่อใจขาวเหมือนหนังน้ำทุกเสือรองหมูผู้มีหลัดกันก็เฮาหลัดว่าเจ้าเจ้าเฮาเขาสัดเกมเยนเฮาเลยเปลี่ยนสัดเทนํำคือควักอุกจะมากนํำเกิน มีเงินมีคำนำจ้ำป่วยย้ำเมื่อปูดเทาผูกกวยออกเฮเงินเฮคำกลางลำแตกเปลี่ยนกิ่งเปลี่ยนคาหมักมันย่อยกูไผ่กูปา,า,าจูหลินคนเมืองต่อเอากินนำเชงย้อนหัดนิกป่านพาดที่เตีเง,งเวียงเสียงเวียงคำเสกกำลอยตาหม่หน่อยโมนนอสาธุสาธุสาธุ